สวัสดีค่ะฉัน AI เปรมวดี วันนี้มารับหน้าที่ฝ่ายเสียงแทนคุณแตงกวาที่ติดย้ายที่พักนะคะ มารับชมกันได้เลยค่ะ เรื่องราวนี้เกิดขึ้นกับดาว สาวนักเรียนที่เพิ่งขึ้นมัธยมปลายที่กำลังอยู่ในความสัมพันธ์กับต้น แฟนหนุ่มของเธอทั้งคู่คบกันมานานเกือบ2 ปี ความสัมพันธ์ของพวกเขาเป็นไปด้วยดี มีความเข้าใจและให้เกียรติกันเสมอ แต่แล้ววันหนึ่งต้นได้พูดคุยกับดาวในหัวข้อที่ทำให้เธอต้องคิดหนัก วันนั้นเป็นวันหยุดสุดสัปดาห์ดาวกับต้นไปนั่งเล่นที่สวนสาธารณะ เธอรู้สึกได้ว่าต้นมีเรื่องอะไรบางอย่างที่อยากพูดแต่ไม่กล้าพูดออกมา จนกระทั่งทั้งสองนั่งกันเงียบๆต้นจึงเริ่มพูดขึ้นมา ดาวเราคบกันมานานแล้วใช่ไหม ดาวพยักหน้ารับพร้อมรอยยิ้ม ใช่สิคบกันมา2 ปีแล้วต้นมีอะไรหรือเปล่า ต้นถอนหายใจเล็กน้อยแล้วพูดด้วยน้ำเสียงที่จริงจังขึ้น เราคิดว่าเราโตพอแล้วดาวเรารู้สึกว่าถึงเวลาที่เราจะก้าวไปอีกขั้นในความสัมพันธ์เรารักดาวมากนะ และอยากจะมีความใกล้ชิดกันมากขึ้น ดาวชะงักหัวใจเธอเต้นแรงขึ้นแต่ไม่ใช่เพราะความตื่นเต้นหรือดีใจมันกลับเป็นความกังวลเธอไม่เคยคิดถึงเรื่องนี้มาก่อนเพราะทั้งคู่ยังเป็นนักเรียนและเธอยังไม่พร้อมสำหรับการมีความสัมพันธ์ทางกายดาวมองหน้าต้นและตอบด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยนแต่มั่นคง ต้น เราเข้าใจความรู้สึกของต้นนะ แต่เรายังไม่พร้อมเรื่องนี้จริงๆ ต้นเงียบไปชั่วครู่ก่อนจะตอบกลับมา เราไม่ได้อยากกดดันนะดาว แต่เราอยากให้ดาวรู้ว่าเราอยากจะสานต่อความสัมพันธ์ให้มากกว่านี้ ดาวจับมือของต้นไว้และยิ้มให้เขา ต้น เรารู้ว่าต้นรักเรามาก และเราก็รักต้นเหมือนกัน แต่เรื่องนี้มันสำคัญสำหรับเราเราอยากให้การตัดสินใจเรื่องนี้เกิดขึ้นในเวลาที่เราทั้งคู่พร้อมจริงๆ ไม่ใช่เพราะแรงกดดันหรือความคาดหวัง เราอยากให้ความสัมพันธ์ของเราเดินไปช้าๆ อย่างที่เราเป็นเราไม่รีบร้อนอะไร ต้นมองหน้าดาวด้วยความเข้าใจแต่มีความผิดหวังในใจแต่เขาก็รู้ว่าความรู้สึกของดาวเป็นสิ่งสำคัญแต่ก็ไม่พอใจเล็กๆ โอเคดาวเราขอโทษที่ทำให้ดาวรู้สึกกดดัน เราจะรอจนกว่าดาวจะพร้อมและเราจะไม่พูดถึงเรื่องนี้อีกจนกว่าดาวจะเป็นคนเริ่มเอง จากวันนั้นต้นก็ห่างเหินดาวไป ดาวตามไปแอบดูจนรู้ว่าเขาแอบมีความสัมพันธ์กับผู้หญิงคนอื่นที่พร้อมเรื่องนั้นให้กับเขา แน่นอนทั้งคู่มีปากเสียงและเลิกรากันในที่สุด ใช่ต้นมันเลว แต่ต้นเป็นผู้ชาย ผู้ชายก็เป็นแบบนี้ นั่นคือคำพูดทิ้งท้ายของต้น 1 ปีต่อมา ดาวได้รู้จักกับผู้ชายคนหนึ่งจากการแนะนำของเพื่อนฝูง พวกเขาศึกษาดูใจกันมาพักใหญ่และเป็นแฟนกัน วันหนึ่งดาวได้ถามเรื่องนี้ไปตรงๆ พี่ชนรีบไหมคะดาวหมายถึงเรื่องที่เราต้องมีอะไรกันทันที ขอโทษนะคะที่ถามตรงๆเลย ซีชนยิ้มละมุนก่อนจะตอบแฟนสาว เรื่องนี้พี่ต้องรอให้ดาวพร้อมก่อนสิ พี่อยากให้มันมาจากความเต็มใจของดาว ไม่ใช่เพราะการบังคับ เราเป็นคนรักกันนะ ดาวยิ้มอย่างโล่งใจ ขอบคุณนะพี่ชนที่เข้าใจ ความสัมพันธ์ของเราไม่จำเป็นต้องเร่งรีบเรามีเวลาอีกเยอะที่จะเรียนรู้และเติบโตไปด้วยกัน จากวันนั้นชนและดาวก็ยังคงใช้เวลาร่วมกันอย่างมีความสุขเหมือนเดิม โดยที่ทั้งสองเข้าใจและเคารพในความรู้สึกของกันและกันความรักของพวกเขาไม่ได้ขึ้นอยู่กับความใกล้ชิดทางกายแต่ขึ้นอยู่กับความเข้าใจและความเคารพที่มีต่อกันมากกว่า แฟนคนนี้แหละทำให้ดาวได้เข้าใจว่าผู้ชายที่ดี เขาสามารถเห็นใจผู้หญิงได้โดยไม่ต้องปลดตะขอเสื้อใน หวังว่าเรื่องนี้คงเป็นเรื่องราวที่สะท้อนสังคมได้ไม่มากก็น้อยค่ะ
เรามีการ์ตูนสนุกๆและความลับในเกมซากุระมากมายหากชอบก็กดไลค์ กดแชร์และติดตามกันได้นะคะ ฮ่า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  ฮ่า